13 นี้ครับสำหรับอัลบั้มเดี่ยวของ Kyuhyun นะครับฝากน้องๆติดตามด้วยนะฮะ โอเค สุดท้ายครับ เราคงต้องกล่าวลาแล้ว
저희가 이제 인사를 해야 돼요.
อยากบอกอะไรกับทุกคนครับ
아쉽 지 만 마지막으로 진짜 마지막으로 한 말씀 부탁드릴게요.
다음에 올 때는 우리 슈퍼주니어 멤버들 다 같이 데리고 이렇게 이쁜 태국 엘프를 보러 올게요. 오늘 와서 봤던 태국 팬 여러분들 이야기도 멤버들에게 전해주고 네, 오늘 행복한 기억으로 남을 것 같습니다.
ความทรงจำดีๆของวันนี้นะคะ เขาจะเอากลับไปบอกสมาชิกทุกๆคนที่อยู่เกาหลีนะคะ เขาสัญญาว่ารอบหน้ามากันทั้งวงเลยนะคะ หวังว่าเอลฟ์ไทยสวยๆมาเจอมาหาผมทุกคนนะคะ
ครับ
오늘 내일 모레 앨범 나오는 것도 많이 들어주시고
อยากให้ทุกคนรอคอยอัลบั้มเดี่ยวของผมด้วยนะคะมะรืนนี้
ใครจะซื้ออัลบั้มเดี่ยว Kyuhyun บ้าง โอเคให้ดูหน่อยสิ นะฮะ
진짜예요?
จริงเหรอคะ
จริงเหรอฮะ รักนะเด็กโง่ ขอบคุณครับ
ครับ เอาละครับ ขอทีสุดท้ายดังๆนะ ส่งท้าย ยกป้ายโปรเจกต์ขึ้นมาและกรี๊ดดังๆให้กับโช Kyuhyun ว้าวขอบคุณครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ จนกว่าจะพบกันใหม่กับมาชิตะ มีความสุขมากๆครับทุกคนนะ ให้ Kyuhyun ได้บอกลาแฟนครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ปีหน้า
여러분 마시타도 많이 사랑해주세요.
อย่าลืมรักมาชิตะด้วยนะคะ
ครับ มาชิตะ Kyuhyun Fan Sweeting ครับ แคร์ทุกความห่วงใยใส่ใจทุกความรู้สึกส่งเสียงดังกับ Kyuhyun